คุณอภิสิทธิ์ค่ะเราไปดูคุณอภิสิทธิ์หน่อยนะคะที่นนทบุรีคุณอภิสิทธิ์พูดถึงการลงพื้นที่นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้นะคะจนกลายเป็นกระแสประชาธิปัตย์ fever ที่ผ่านมานะคะไปฟังคุณอภิสิทธิ์ว่ากระแสนี้ขึ้นมาแล้วคุณอภิสิทธิ์คิดอย่างไร
ก็พี่น้องก็ให้การต้อนรับดีครับมีความรู้สึกผูกพันกันนะครับแล้วก็หลายคนก็มักจะมาบอกว่า คือเคยเคยเลือกประชาธิปัตย์ในอดีตนะครับแต่ว่าสองสามครั้งที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เลือกแล้วก็เที่ยวนี้ตั้งใจกลับมาเลือกครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นกำลังใจไหมคะแล้วก็มีคำให้มีมีเป้าที่จะเหมือนเป้าหมายที่จะเอ่อได้สสในภาคใต้แล้วก็สมกทม
ก็เป็นเป็นกำลังใจครับแต่เราต้องทำงานกันอีกหนักนะครับก็เห็นหลายคนที่เป็นนักวิเคราะห์ก็ยังบอกว่าคะแนนจะมาแต่บัญชีรายชื่อนะครับเราก็พยายามที่จะไปบอกกับ พี่น้องประชาชนว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย ถ้าการเลือกตั้งเขตเนี่ยเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความนิยมเนี่ยอันนั้นไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองไม่เป็นผลดีกับประชาธิปไตย อันที่สองเนี่ย ชี้เขาเห็นนะครับว่าจริงๆแล้ว ถ้าการเลือกบัญชีรายชื่อพรรคนี้เพราะว่าอยากให้ไปเป็นรัฐบาลอยากให้แคนดิเดตนายกไปเป็นนายกเนี่ย ตัวระบบบัญชีรายชื่อมีสสน้อยมาก นะครับผมยกตัวอย่างตลอดที่ภาคใต้ว่าให้คนภาคใต้ทุกคนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยเลือกประชาธิปัตย์เนี่ยประชาธิปัตย์จะมีสสแค่สิบสองคนเอง นะครับบอกที่เชียร์ไปเป็นนายกบอกไม่ได้
ก็เดี๋ยวคุณอภิสิทธิ์ก็จะลงพื้นที่เยาวราชนะคะซึ่งเป็นฐานเสียงเดิมแล้วก็อีสานก็จะไปนนทบุรีก็สูสีแล้วก็มั่นใจว่าจะได้สสมากขึ้นแน่นอน